เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องได้ช่วยเหลือหญิงตาบอดพยายามที่จะเดินให้รถชนบริเวณแยกไฟแดงวัดหลักสี่ก่อนที่จะพาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สน.ทุ่งสองห้อง โดยผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและได้พูดคุยกับคุณรัตพรแสงอ่อนอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งตาบอดทั้งสองข้างนั่งตัดพ้อระบายความคัดแค้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเล่าว่าตอนนี้ประกอบอาชีพรับนวดอิสระและวันนี้ได้มีนัดมานวดให้กับลูกค้าย่านหลักสี่และได้รับหนังสือที่ไปยื่นร้องขอความช่วยเหลือเงินเยียวยาจากกระทรวงการต่างประเทศแต่ถูกปฏิเสธจึงทำให้เกิดความท้อแท้ในชีวิตและแม่ยังล้มป่วยทำให้ไม่มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งตนร้องเรียนเรื่องการขอเงินเยียวยาจากทางหน่วยงานต่างๆทั้งกระทรวงการต่างประเทศกรมบัญชีกลางกระทรวงยุติธรรมศาลแรงงานกลางศาลปกครองกลางซึ่งทุกที่ต่างปฏิเสธเนื่องจากไม่มีกฎหมายรองรับหรือไม่มีอำนาจไต่สวนสุดท้ายได้เงินเยียวยามาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทโดยได้เผยถึงสาเหตุที่ต้องพิการทางสายตาบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตนได้มีโอกาสไปทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวของสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศกัมพูชาซึ่งตอนนั้นสภาพร่างกายปกติโดยผ่านไปสองปีครึ่งท่านทูตได้ย้ายไปประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสก่อนไปก็มีการตรวจเช็คสุขภาพซึ่งปกติมีแค่เรื่องสายตาสั้นสายตาเอียงแต่เมื่อไปถึงมีเครื่องทำความร้อนหรือเครื่องฮีตเตอร์ของตึกที่เสียเป็นประจำเหลือเพียงแค่เครื่องเดียวที่ต้องใช้ร่วมกับเพื่อนอีกสองคนจนกระทั่งมีอาการเลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูกและตาข้างซ้ายมองไม่เห็นและเงินที่ใช้ในการรักษาตัวก็เป็นเงินส่วนตัวหลังจากที่รู้ว่าตาข้างซ้ายมองไม่เห็นก็ได้ไปบอกเจ้านายและได้พาไปหาหมอแต่ด้วยการสื่อสารคนละภาษาจึงทำให้การรักษาไม่ดีเท่าที่ควรจนทำให้ตาข้างขวามองไม่เห็นตามมาจนต้องขอลาออกเพื่อกลับมาประเทศไทยโดยหลังจากท่านทูตฝรั่งเศสได้เกษียณและกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยจึงได้ไปพบภริยาท่านทูตเพื่อเรียกร้องขอให้มารับผิดชอบที่ตนไปทำงานให้จนต้องเสียตาทั้งสองข้างแต่กลับถูกปฏิเสธจึงตัดสินใจยื่นหนังสือไปยังหน่วยงานต่างๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อยมานับสิบครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธทั้งหมดตอนนี้ก็พยายามนำวิชาการนวดที่เคยเรียนมามาใช้หาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
ที่เข้ามารักษาตัวที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย คุณหมอเขาระบุสาเหตุของดวงตาที่บอดไปไหมว่าเกิดจากอะไร
เมืองไทยเขาก็โดย ระบุตอนที่หลังจากที่เราประสบแล้วใช่ไหมเขาก็บอกว่าเป็นตาต้อหินเฉียบพลัน
ครับ ต้อหินเฉียบพลัน
บอดใช่บอดบอดเฉียบพลันนะคะ
แต่แต่เขาระบุไหมอะว่าการบอดเฉียบพลันมันเกิดจากสาเหตุ
ไม่ค่ะเขาก็ระบุแค่ณปัจจุบันที่เห็นสถานะค่ะ
อืม
แต่เราถึงได้บอกว่าถ้าจะเอา
อืม
เอ่อที่ว่าแพทย์ระบุเราบอกแพทย์ไม่ได้อยู่กับเราณตอนที่เราเกิดเหตุ
อืม อืม
หรือว่าแพทย์ไม่ได้อยู่กับในสถานที่ที่เราประสบ
อืม
ก่อนที่จะทำให้เราตาเสีย ว่าสภาวะร่างกายเราที่มันค่อยๆถูกทำลายอ่ะจนเลือดไปหล่อเลี้ยงจนถึงตาไม่ได้อะค่ะ
อืม
นั่นแหละจน
แล้วเอ่อแนวทางการรักษาของหมอที่ที่เราจะรักษาเนี่ยเขามีแนวทางการรักษาไหมว่าหลังจากนี้จะต้องทำอะไรยังไง
ก็เคยสุดท้ายที่ไปที่ว่าใครบอกว่าโรงพยาบาลเก่งอ่ะก็ไปไปเขาก็บอกบอกตรวจเช็คร่างกายเขาบอกผ่าก็บอดไม่ผ่าก็บอด
อืม อ๋อ
เราเลยตัดสินใจจะผ่าทำไมในเมื่อผ่าก็บอด
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คือจะผ่าก็บอกไม่ผ่าก็บอกก็เลยตัดสินใจ
พอ ใช่เขาบอกว่าผ่าก็บอดไม่ผ่าก็บอดตอนที่ไปบวชแล้วมีโยมมาอุปถัมภ์
อ่า ครับ
ค่ะ เราก็เลยว่าแล้วจะผ่าทำไมในเมื่อผ่าก็บอด
ครับ
ก็เลยไม่ขอผ่าเพื่อมีความหวังว่าวันหนึ่งถ้าเราไปฟื้นในหาสถานที่ฟื้นโรงโรงพยาบาลหรือสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับ
อืมอืม
สภาอะไรอะที่ว่าเราทำแบบการประพฤติปฏิบัติจากครูบาอาจารย์ที่บอกกล่าวให้ให้เราอะค่ะ
อืม
ก็เผื่ออย่างน้อยมันจะฟื้นกลับคืนมา
ตอนนี้ตอนนี้เราหวังไหมว่าจะได้ดวงตากลับคืน
ค่ะ
มีความหวังไหม
มีมีความหวังอยู่ค่ะก็คือมีด้วยแบบ ภายนอกเราไม่รู้หรอกแต่ว่าภายในเราก็ให้ความหวังตัวเองมาโดยตลอดว่าต้องมีสักวันนะคะที่เราจะมีโอกาส
กลับมามองเห็น
กลับมามองเห็นเหมือนเดิม ถ้ามีปาฏิหาริย์จริงๆ